ข้าพเจ้านายชัยพร อินทโน ผู้ปฏิบัติธรรม ข้าพเจ้าได้เคยร่วมปฏิบัติธรรมกับสุรัตธรรม เคยปฏิบัติธรรมมา เดี๋ยวเอาใหม่ รู้จักสุรัตธรรมดา สุรัตธรรม ด็อกเตอร์สุรัตน์ คลินิกเวชกรรมสุรัตน์ มาครั้งนี้ คือได้มีจิตสงบ ทำให้ มีสมาธิจิตผ่องใส และปฏิบัติธรรมได้เห็นธรรมในครั้งนี้ด้วยครับ ต่อไป